ก็เป็นงานวิจัยนะครับของดรสมศักดิ์วรคามินนะครับ ซึ่งเป็น ต่อยอดมาจากโครงการคาวตองทองเนื้องามเพื่อสังคมนะครับเนาะจากเมื่อก่อนมีแค่พลูคาวคาวตองอย่างเดียว ตอนนี้ของเราก็มีเห็ดหลินจือกระชายดำเนาะทุกอย่างเข้ามานะครับ เติมเต็มเนาะตรงนี้ ที่สำคัญเลยของเราเป็นโปรไบโอติกนะครับก็คือเป็นจุลินทรีย์นะเป็นสิ่งมีชีวิตนะครับเนาะในร่างกายของเรามีจุลินทรีย์ทั้งดีแล้วก็ไม่ดี สาเหตุที่ทำให้จุลินทรีย์ในร่างกายตัวดีลดลงก็คือ ยาปฏิชีวนะทานเยอะเกินไปบริโภคแป้งขัดสีทานแอลกอฮอล์สูบบุหรี่มีสารนิโคตินกาแฟก็มีสารคาเฟอีนบริโภคน้ำตาลเยอะเกินไปความเครียดขาดการออกกำลังกายนอนหลับไม่เพียงพออยู่ ในการระหว่างการรักษาด้วยยาหมออะไรเงี้ยเคมีเนาะสุดท้ายก็ <coughs> ตื่นนอนมามีอาการแบบเหนื่อยเพลียไม่มีแรงไม่มีกำลังเคยมีวันไหนที่เราไม่อยากลุกจากที่นอนมีไหมครับอ่าอยากนอนต่ออีกอ่ะอ่านั่นแหละถ้ามีนะครับแสดงว่า ตัวโปรไบโอติกตัวดีในร่างกายเราลดลงให้ทานแองเจิ้ลคราวเลยนะครับเป๊กหนึ่งตื่นมาคุณจะสดชื่นคุณจะไม่งัวเงียไม่เพลียไม่อ่อนเพลียเลยนะครับดีมากๆนะครับทั้งทั้งที่คุณนอนน้อยพักผ่อนน้อยแต่มันก็ทำให้คุณแข็งแรงขึ้นนี่โค้ชก็ไปสาธิตให้เขา ดมนะครับนี่คือก่อนดมนะให้ยืนตรงๆนี่แหละแล้วก็กดลงตรงๆเห็นไหมไม่ได้ลากไปข้างหลังเนาะกดลงตรงๆนะครับทีนี้ให้ดมตัวโปรไบโอติกของเรานะครับแองเจิ้ลคราวนะครับ เนี่ยครับเนี่ยให้ดม นี่ทำสวนเงาะเจ็ดสิบไร่เลยนะ เออแข็งแรงมาก เออ แต่พอดมแองเจิ้ลคราวเป็นไงครับเนี่ยครับกดกดท่าเดิมเลยขึ้นขี่ด้วยนะ เออไม่ลงนะครับนี่คือความมหัศจรรย์นะครับที่เขาดมเข้าไปตัวโปรไบโอติกอยู่ในปอดเป็นล้านๆเซลล์ นะถ้าโดนยาดมยาหม่องก็สลายเหมือนเดิมถ้ามากดดีเนาะบางคนแค่ดมนะครับคุณยายอายุแปดสิบสี่อ่ะแข็งแรงมากแค่ดมนะไม่ได้กิน นะครับพอกินเข้าไปปุ๊บยิ่งแข็งแรงเลยนะครับอย่างรวดเร็วนะครับลองดูได้นะครับก็ โปรไบโอติกที่ดมเข้าไปอ่ะมันอยู่ในปอดเราเป็นล้านๆเซลล์ถ้าไม่โดนยาดมยาหม่องควันรถควันบุหรี่ควันกับข้าวนะพรุ่งนี้เช้าตอนเที่ยงเย็นกดก็ไม่ลงเหมือนเดิมไม่เชื่อลองดูนะครับดีมากๆนะครับ ตอนมันอยู่ได้นานมากทีนี้เรามาดูนะครับสารสกัดมีอะไรบ้างก็มีพลูคาวมีปัญจขันธ์มีกระชายดำแล้วก็เห็ดหลินจือนะครับแล้วก็อื่นๆอีกไม่กล้าบอกนะครับเดี๋ยวบอกไปเดี๋ยวพวกเราไปเปิดบริษัทแข่งกับโค้ชกับบอส <laughs> นะครับเป็นสูตรลับเฉพาะนะครับก็มีว่านปลาไหลเผือกมีอะไรอีกหลายอย่างนะครับ นี่คือเป็นสูตรลับเฉพาะของเราเนาะมีพลูคาวต้านมะเร็งนะครับเนื้องอกเนื้อร้ายต่างๆน้ำเหลืองที่สำคัญเลยก็คือไปทำให้ระบบภูมิคุ้มกันในร่างกายของเราเนี่ยครับแข็งแรงขึ้นอ่าดีขึ้นแน่นอนเม็ดเลือดขาวของคุณสูงขึ้นแน่แล้วก็ปัญจขันธ์ อ่าหรือเจียวกูหลันนะครับอ่าก็จะช่วยยับยั้งการเกาะตัวของเกล็ดเลือดนะครับต้านอิสระได้ดีนะครับแผลในกระเพาะแล้วกระชายดำท้องอืดท้องเฟ้อขับลมขับปัสสาวะนะครับใครที่มีอาการท้องอืดแน่นจุกเสียดเวลาทานอะไรปุ๊บมันไม่ค่อยย่อยนะไอตัวโปรไบโอติกนี่คือจุลินทรีย์มันจะไปย่อยครับแป๊บเดียวไม่ถึงห้านาทีมันจะโล่งนะครับหายใจโล่งสบายเบามากๆเลยนะครับลองดูได้นะครับแล้วก็เห็ดหลินจือนะซึ่งเป็นยาอายุวัฒนะอยู่แล้วนะครับ <coughs> ก็ช่วยทำให้ กระตุ้นการทำงานของเม็ดเลือดแดงนะครับเพื่อนำพาออกซิเจนไปเลี้ยงเซลล์ได้ดีขึ้นใครที่ชอบมีนิ้วล็อกชาปลายมือปลายเท้าอะไรเงี้ยแป๊บเดียวนะครับมันจะโล่งเบาหมดเลยครับดีมากๆแล้วก็หลับลึกหลับสบายใครที่โรคนอนไม่ค่อยหลับมีภาวะเครียดอะไรก็แล้วแต่มันจะช่วยทำให้เซลล์เนี่ยฟื้นตัวแล้วก็ได้รับการพักผ่อนประมาณนั้นนะครับ ได้ผลเนาะก็ฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับแองเจิ้ลคราวน์ก็วันละครึ่งเป๊กไม่ต้องทานเยอะนะครับเดี๋ยวแข็งนะครับเอาเอาครึ่งเป๊กพอครึ่งเป๊กเช้าเย็นเช้าเย็นนะครับ แข็งมาหลายคนแล้วโค้ชนะครับมีคนมาบอกนะครับโอ้ยทานดีมากเลยโค้ชดีไอ้โค้ชก็แข็งที่โค้ชโค้ชนั่นแหละ